ก็ไปมาหลายที่นะก็รู้สึกว่าที่นี่จะสะดวกตรงที่ว่าไม่รอนาน แล้วก็สถานที่ก็ปลอดโปร่งครับแล้วก็สามารถไปมาได้สะดวก ผมภูดิตนะฮะเป็น ญาติผู้ป่วยพอดีพามา คลินิกกายภาพแล้วก็คลินิกตาวันนี้หมอนัดเป็นน่าจะครั้งที่3นะครับ ก็ไปมาหลายที่นะก็รู้สึกว่าที่นี่จะสะดวกตรงที่ว่าไม่รอนาน แล้วก็สถานที่ก็ปลอดโปร่งครับแล้วก็สามารถไปมาได้สะดวก ที่จอดรถก็สะดวกครับก็มีพื้นที่ให้นั่งทำงานได้ <laughs> วลัยลักษณ์ก็เป็นศูนย์การแพทย์ที่ใหญ่ ก็ผมว่าต่อไปน่าจะเทียบเท่ามอ.ได้นะฮะแล้วก็ มีบุคลากรแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่พร้อม ที่จะตอบโจทย์ในการรักษาพยาบาลก็ น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ